สวัสดีครับ วันนี้ก็กับเกม Ragnarok X Next Generation หรือว่า ROX นะครับ วันนี้จะมาเล่าถึงประสบการณ์เติมเงินของตัวเจเองละกัน ก็อย่างแรกเลยที่มีคนถามเข้ามาเยอะสุด เติมไปเท่าไหร่แล้ว ก็ถ้าจากวันที่ทำคลิปนะครับ อันนี้เป็น ซี บี ที วันที่ สิบสอง ครับ ก็โดนไปแสนสองหมื่นแล้ว ตกวันละหมื่นพอดี แต่ตีกลมๆเป็นแสนหนึ่งละกัน เลขจะได้จำง่ายๆ ซึ่งถ้าเกิดถามว่าคุ้มไหมส่วนตัวก็มองว่าไม่คุ้มอยู่แล้วนะ เพราะว่าเกมนี้มันเหมือนไม่ค่อยเอื้อการเล่นเป็นแบบสายพ่อค้าสายหาเงินบาทเท่าไหร่ แถมถ้าเกิดจะไว้ฟาร์มของหาของและขายดีเนี่ย ก็อย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าปกติเนี่ยเวลาเราขายดีเราได้ไม่เกินที่เติมไปอยู่แล้ว และอีกอย่างเกมนี้ ซี บี ที ก็นาน เปิดจริงวันไหนก็ไม่รู้ ก็เหมือนแบบเราเอาเงินไปจมก้อนหนึ่งเงี้ยครับ แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันส่วนตัวเจว่าตัวเกมมันก็เล่นสนุกดีครับ ก็เลยแบบเติมๆไปเงี้ยครับ แล้วถ้าเกิดเราถามถึงความคุ้มในแง่ของตัวละครเนี่ย ก็ถือว่าตัวละครเก่งขึ้นเยอะนะครับ อย่างตัวนักนูในจอของเจเนี่ยก็คือเล่นมาได้ราวๆสิบวัน ก็คือเก่งพอๆกับตัวไนท์สายฟรีที่เจเล่นประมาณเดือนครึ่งที่เซิร์ฟไต้หวันเลยนะครับคือนี่ขนาดตัวเซิร์ฟทดสอบของ เอส อี เอ เนี่ยมันเพิ่งเปิดได้ไม่นานใช่ไหมครับ พวกทรัพยากรต่างๆเนี่ยก็คือไม่ค่อยมีให้ซื้อในตลาด ส่วนใหญ่จะเป็นแบบต่อคิวกันซื้อ แล้วก็อย่างตัวในจอเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยน high class ด้วยนะครับ ตัวในที่เจพูดถึงเนี่ยคือเปลี่ยน high class ไปแล้ว คือถ้าเกิดเอาเงินไปลงในเซิร์ฟที่แบบเปิดได้สักพักแล้ว ตลาดนิ่งๆมีของเยอะๆแล้วเนี่ยก็คือแบบยิ่งฉีกไปไกลเลยนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับสำหรับเรื่องของความคุ้มไม่คุ้ม ก็คือเล่นสนุกขึ้นแหละครับ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยคุ้มค่าเงินเท่าไหร่เสร็จแล้วทีนี้เรื่องของความคุ้มไม่คุ้มจบไป คำถามถัดมาก็คือที่เติมไปเนี่ยกะจะไปซื้ออะไรบ้างใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวในส่วนนี้เจจะค่อยๆอธิบายในคลิปนี้นะครับ แต่ว่าจริงๆก่อนจะดูคลิปนี้จริงๆอยากเชียร์ให้ดูอีกคลิปหนึ่งครับที่เจเพิ่งลงในช่องไป คือจะเป็นเรื่องของการทำของการเพิ่ม damage แบบคุ้มค่านะครับ คือเหมือนเวอร์ชันนี้มันกินตังค์ค่อนข้างเยอะครับ แล้วถ้าเกิดสมมุติเราไปใส่สุดผิดที่นะครับ ก็คืออาจจะแบบเสียเงินเยอะแล้วไม่ได้ผลตามที่เราคาดหวังไว้ โอเค ก็คิดว่าน่าจะมีประมาณนี้ครับคร่าวๆเดี๋ยวเราไปเริ่มลงรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ อย่างแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของบัตร วี ไอ พี ครับ ก็ถ้าเกิดถามความเห็นส่วนตัวเจนะครับสำหรับ วี ไอ พี ในเกมนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ครับ เพราะว่าอย่างราคามันนะครับก็ถือว่าค่อนข้างสูงนิดนึง จะเป็นนี่นะครับเดือนละ สี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็เทียบกับสิทธิพิเศษที่มันให้เราเนี่ยก็ค่อนข้างแบบว่าธรรมดาครับ ไม่ได้แบบว่าตื่นเต้นมากอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดถามว่าน่ามีไหมก็ยังน่ามีอยู่นะครับ คือยังน่ามีอยู่แต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้แบบว่าทำให้เราประทับใจมากเท่าไหร่อะไรงี้ โดยที่สำหรับบัตร วี ไอ พี เกมนี้นะครับมันจะค่อนข้างพิเศษนิดนึงก็คือมันจะมีแบบสิทธิพิเศษแบบเพียบเลยครับ แต่ว่าให้เราเลือกเนี่ยครับว่าแบบเราจะเอาอันไหนบ้าง เราก็สามารถเลือกได้ให้ตรงกับสไตล์การเล่นของเรานะครับ แล้วก็จะเป็นคำถามที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะเหมือนกันว่าแบบเลือกอะไรดีใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวไปดูกัน ก็อย่างแรกนะครับสำหรับตัวบัตร วี ไอ พี เนี่ยสิทธิพิเศษที่ว่าเนี่ยมันจะมีทั้งหมด เจ็ด อย่างนะครับนี่นะ เจ็ด อย่าง แต่ว่าอย่างแรกสุดเนี่ยมันจะล็อกไว้ครับ ก็คือเท่ากับว่าเราเลือกใส่ตัวเองเนี่ยเพิ่มมาอีก หก อย่างครับ อันที่มันล็อกไว้นะครับก็คือจะเป็นเนี่ยครับเช็คอินย้อนหลังได้มากขึ้น จริงๆก็ไม่ค่อยมีประโยชน์ใช่ไหมถ้าเกิดสมมติเราเล่นทุกวันอยู่แล้วอะไรเงี้ย ถัดมานะครับ ข้อถัดไปสามารถเก็บ Odin Blessing นะครับ เพิ่มขึ้นได้ ห้าพัน อันนี้ก็ไม่ค่อยน่าเลือกครับ ถ้าเกิดเราเล่นแบบ Active อยู่แล้ว เพราะว่าอย่าง Odin Blessing เนี่ยจริงๆเราได้มาประมาณวันละ สองพัน กว่าๆใช่ไหมครับ สองพัน บวกลบกับพวกกิจกรรมอะไรเงี้ย แต่ว่ามันเก็บได้ตั้งหมื่นนึงแน่ ก็คือยังไงก่อนครบ ห้า วันหรือก่อนครบ สี่ วันเนี่ยเรามีโอกาสมาเผา Odin Blessing อยู่แล้ว ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเต็มอยู่แล้วครับ อันนี้ก็ไม่ต้องเลือกก็ได้ แล้วก็ไอ้นี่นะครับ โอ เอ็กซ์ Quiz ใช่ไหมครับ ก็คือตอบไอ้กิจกรรม โอ เอ็กซ์ ผิดได้มากเพิ่มขึ้น หนึ่ง ครั้ง อันนี้ก็ไม่ค่อยน่าเลือกเท่าไหร่ครับ เพราะว่าอย่างเราเล่น ซี บี ที ไปแป๊บเดียวเนี่ย ก็มีเพื่อนๆคนไทยใช่ไหมครับ ทำโพยเฉลยไอ้ตัว โอ เอ็กซ์ Quiz มาแล้วเงี้ย เราลอกตามโพยเงี้ยครับ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยตอบผิดอยู่แล้ว อันนี้ก็ตัดไปนะ อันนี้ตัดไปสองข้อแล้วนะครับ อันนี้คือแบบไม่ไม่เอาแน่ๆเลยนะ สองข้อแรกเนี่ย แล้วก็นี่นะครับจำนวนไอเทมที่ตั้งขายในตลาดกลางเพิ่มขึ้น หก อันนี้พอได้อยู่ครับ ถ้าเกิดใครแบบว่าขายของรัวๆขายของเยอะๆเงี้ยครับ อันนี้พอโอเคอยู่ เพิ่มน้ำหนัก สองพัน นะครับ อันนี้เลือกได้เหมือนกัน แต่ว่าจริงๆสำหรับเวอร์ชันนี้เนี่ย เราสามารถไปซื้อที่พ่อค้าอัลเบอร์ต้าได้นะครับ มันจะมีคล้ายๆกับใบยิมอะที่แบบว่ากินแล้วได้ไอตัวแบกน้ำหนักมากขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็ใช้เป็นเพชรไอตัวอันนี้นะ เพชรแดงเพชรในเกมนะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะกดอันนี้เพิ่มก็ได้ หรือว่าจะไปซื้อใบนั้นก็ได้ หรือว่าจะทั้งสองอย่างก็ได้แล้วแต่ว่าเราจัดการน้ำหนักเรายังไง อันนี้ก็พอโอเคอยู่ครับ เพิ่มน้ำหนัก สองพัน เสร็จแล้วนะครับ ตั้งขายของในแผงเพิ่มขึ้น สิบ ช่อง อันนี้มันจะไม่ใช่ไอตัวนี้นะ มันจะไม่ใช่ไอตัวตั้งขายในตลาดกลางนะครับ อันนี้มันจะเป็นแบบร้านพ่อค้า ร้านเอ่อ merchant ที่เราเคยเห็นตามเมืองเนี้ยครับ ที่ขายของเป็นเงินเซนีเหลืองอะครับ ก็คืออันนั้นอะตั้งขายของได้มากขึ้น อันนี้ถ้าเกิดสมมุติเราเล่นพ่อค้าแล้วขายของบ่อยๆก็อาจจะโอเคอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดเล่นอาชีพอื่นก็คืออันนี้ผ่านเลยครับ ถัดมานะครับ ซี โอ ซี ซื้อของได้มากเพิ่มขึ้น ห้าสิบ ชิ้น อันนี้ส่วนใหญ่เจก็ไม่ค่อยได้ซื้อของจาก ซี โอ ซี เหมือนกัน มันจะเหมือนแบบเป็นไอตัวร้านค้า ซี โอ ซี อ่ะที่แบบเราซื้อของไว้ทำนู่นทำนี่ได้ไปครับของนู่นนั่นนี่ได้ครับ ก็คือซื้อนี่ได้มากขึ้น ก็ถ้าเกิดใครเป็นแบบสาย craft อย่างที่ว่าก็อาจจะต้องกดหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเล่นทั่วๆไปส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยกดกันนะครับ ข้อนี้ เสร็จแล้วนะครับ limit การซื้อ diamond รายเดือนเพิ่มขึ้น สามหมื่น อันนี้มันจะเป็นที่เราสามารถไอเนี้ยครับ เราสามารถเอาไอตัวเพชรแดงอันเนี้ยครับไปซื้อเพชรฟ้าได้ ซื้อเพชรเติมเงินได้ มันจะมีจำกัดอยู่ว่าเอ้ยเราจะซื้อได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย อันนี้ก็คือทำให้ซื้อได้เนี่ยครับรายเดือนมากขึ้น สามหมื่น ก็อันนี้แล้วแต่เหมือนกัน ถ้าเกิดสมมติเราเป็นแบบว่าสายแบบสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยเงี้ย จริงๆไม่ใช่สายฟรีสิ เพราะซื้อ วี ไอ พี ก็ไม่ฟรีแล้วใช่ไหม เป็นสายเติมน้อยเงี้ย แล้วแบบจะหาไอ้ตัวเพชรฟ้าเติมเงินให้ได้เยอะๆขึ้นเงี้ยครับ ก็โอเคอยู่นะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติใครแบบเปย์หนักๆอยู่แล้ว แลกไอ้ตัวเพชรฟ้าเป็นเพชรปีกบ่อยๆอยู่แล้ว อันนี้ก็ไม่ต้องก็ได้ อืม ก็แล้ว แล้วแต่ว่าปกติเราซื้อ diamond ด้วยตัวเพชรปีกเยอะไหมอะไรเงี้ยครับ ถัดมานะครับ อันนี้น่าเลือกทุกคนนะ ตลาดกลางเพิ่มยอดภาษี เจไม่แน่ใจว่ามันคำนวณยังไง แต่ว่ามันเหมือนกับคล้ายๆกับลดภาษีที่เวลาเราขายของในตลาดกลางเงี้ยครับ อันนี้ก็คือต่อให้เราเป็นสายฟาร์มหรือสายเติมปกติเราก็จะมีของที่แบบว่าไม่ได้ใช้แล้วขายลงตลาดกลางอยู่แล้วใช่ไหมครับ อันนี้ก็น่ากดครับข้อนี้ login แต่ละวันได้ stamina เพิ่มขึ้นหนึ่งขวด อันนี้ก็ดีเหมือนกัน ก็คือ stamina potion หนึ่งขวดก็คือหกสิบ stamina ใช่ไหมครับ ก็เหมือนแบบเรา craft ของเราตกปลาเราขุดแร่ได้วันหนึ่งมากขึ้น แล้วก็นี่นะครับแต่ละวันจะเพิ่มไอตัวจำนวนครั้งเข้าร่วม เอ็ม วี พี แล้วก็มินิอย่างละหนึ่งครั้ง อันนี้แล้วแต่ครับ อันนี้คือมันจะไม่ใช่เป็นไอตัวของ rare จาก เอ็ม วี พี นะครับ จะเป็นไอตัวรางวัลเข้าร่วมอ่ะที่เราได้ไอตัวเหรียญเงี้ยครับ ก็ก็แล้วแต่ว่าเอาหรือไม่เอาก็ได้ของเจไม่ได้เอาไปเพราะรู้สึกว่าเหรียญ เอ็ม วี พี เหรียญมินิเวอร์ชันนี้มันไม่ค่อยมีมูลค่าเท่าไหร่เงี้ยราคามันไม่ค่อยสูงมากอะไรเงี้ยของเจก็เลยข้ามข้อนี้ไป แต่ว่าถ้าเกิดแบบใครไปล่าบอสครบๆเงี้ยจริงๆก็เลือกข้อนี้ได้เหมือนกัน เสร็จแล้วนะครับแต่ละวันเพิ่มจำนวนครั้งมินิเกมหนึ่งครั้ง อันนี้ก็น่ากดเหมือนกันก็คือเหมือนแบบได้ไอตัว stamina เพิ่มขึ้นหนึ่งขวดเงี้ยครับเพราะว่ามินิเกมเราชนะทีนึงเราได้ stamina หนึ่งขวดใช่ไหมครับหกสิบ stamina อืมสองอันนี้ก็น่ากดอยู่ แล้วก็ เอ็ม วี พี มินิแล้วแต่ใช่ไหมครับอ่าแล้วก็อันนี้จะเป็น limit การเขาเรียกนะ limit การมันจะมีตลาดกลางมันจะมีการ pre-order เงี้ยครับสมมติแบบของชิ้นไหนเนี่ยที่ในตลาดกลางแบบไม่มีคนไม่มีอยู่ในตลาดเลยนะ แต่ว่าเราอยากได้ชิ้นนี้เราจะ pre-order ไว้ก่อนสมมติแบบพอมีคนลงขายใช่ไหมครับเขาก็จะแบบคล้ายๆกับไอเทมมันก็จะส่งเข้าหาคน pre-order ก่อนอะไรเงี้ยมันคือคล้ายๆกับว่า pre-order ได้ราคาสูงขึ้น คือสมมุติอย่างตอนแรกมันจะ pre-order ได้ สามหมื่นเงี้ยแล้วเราสมมติเราจะกดแบบ max เลยซื้อโอลิสามหมื่นเลยสมมติโอลิตอนนั้นราคาก้อนละหมื่นใช่ไหมก็เท่ากับว่าเรา pre-order ได้ทีละสามก้อนเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเรากดอันนี้ไปเพิ่ม สามหมื่นเป็น หกหมื่น ก็คือ pre-order ได้รอบนึงถึงคิวเรารอบนึงได้เป็นทีละหกก้อนอะไรเงี้ยครับก็ถ้าเกิดใครแบบกะว่า pre-order เยอะๆซื้อของที่ไม่ค่อยมีในตลาดเยอะๆบ่อยๆอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็น่ากดเหมือนกันครับข้อนี้ อ่าเสร็จแล้วนี่ก็ดีมากนะครับก็คือไอ Odin Blessing เนี่ยทุกๆวันจันทร์นะครับมันจะให้กล่องใส่ Odin Blessing หนึ่งร้อยมาเจ็ดอันก็คือได้เจ็ดร้อยก็คือเหมือนได้ Odin Blessing เพิ่มวันละร้อยเงี้ยครับก็โอเคอยู่นะอันนี้ก็น่ากดครับ แล้วก็ถัดมานะครับวันเสาร์อาทิตย์ได้รางวัลเช็คอินสองเท่าอันนี้จริงๆแล้วแต่นะกดหรือไม่กดก็ได้เพราะว่าจริงๆไอตัวรางวัลเช็คอินเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันก็ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่มันเป็นรางวัลช่วงแบบต้นเกมอ่ะมันเป็นหินพวกแบบอัปเกรดขั้นแรกอะไรเงี้ยถ้าเล่นไปสักพักเราอาจจะไม่เอาข้อนี้ก็ได้แต่ว่าเล่นแรกๆก็อาจจะเอาไปก่อนอะไรเงี้ยเดือนแรกอะไรเงี้ยครับอันนี้แล้วแต่เหมือนกัน เสร็จแล้วสองอันนี้เจไม่แน่ใจเกมนี้เจไม่ค่อยเห็นอ่างเปาอะไรเท่าไหร่เลยก็เลยแบบข้ามไปเลยครับอ่างเปาสองอัน ส่วนอันนี้นะครับเป็นรางวัลทวงคืนมันจะเป็นถ้าเกิดเราเล่นเกมมือถืออื่นมันจะเป็นไอตัวเขาเรียกอะไรนะไอรางวัลกู้คืนนะครับที่แบบว่าสมมติเมื่อวานเราไม่ได้เคลียร์กิจกรรมนี้วันถัดมาเรากู้คืนได้ได้ได้ของจากกิจกรรมที่ว่าได้ อี เอ็กซ์ พี ได้อะไรเงี้ยครับ ก็ปกติถ้าเกิดเราไม่กดอันนี้มันจะเป็นกู้คืนได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กดอันนี้ก็คือกู้คืนได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจริงๆก็เฉยๆนะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติเรามั่นใจว่าเราแบบเล่น active เล่นทุกวันเก็บกิจกรรมครบอยู่แล้วเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้เหมือนกัน อืมก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับ วี ไอ พี แต่ว่าจริงๆ วี ไอ พี มันจะมีที่เด็ดกว่านั้นอีกครับถ้าเกิดสมมติแบบเราเป็นสายเปย์นะครับมันจะมีเนี่ยครับไอตัวเวลาเราเติมเงินนะตรงนี้นะปกติเนี่ยถ้าเกิดสมมติเราเติมเงินครั้งแรกในราคาแรกใช่ไหมเราน่าจะเคยเห็นกันที่มันแบบมีแถมไอตัวเพชรปีกแดงอะไรเงี้ยไอตัวเพชรเขาเรียกอะไรเพชรหอยเพชรแดงอะไรเงี้ยเออก็ถ้าเกิดสมมติเราเป็น วี ไอ พี นะครับแล้วต้องบอกว่าไงดีถ้าเกิดสมมติเรากดราคาไหนไปนะครับเราจะสามารถซื้อราคานั้นได้แบบที่แถมเพชรแดงซ้ำได้เหมือนคิดซะว่าได้ไอตัวโบนัสเติมเงินครั้งแรกในราคานั้นๆซ้ำได้หนึ่งทีต่อ วี ไอ พี หนึ่งรอบอย่างนี้ก็ได้ครับก็คือโอเคอยู่ได้เพชรแดงเยอะขึ้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นที่ดีของ วี ไอ พี เหมือนกัน ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของ Kingdom Pass ครับก็สำหรับระบบนี้เนี่ยเจคิดว่าเราน่าจะคุ้นเคยกันดีใช่ไหมครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเห็นบ่อยมากเห็นหลายเกมมากมันก็จะเป็นแบบที่เราคุ้นเคยกันครับก็คือถ้าเกิดสมมติเราเล่นเกมตามปกตินะครับอย่างตรงนี้เนี่ยเราจะได้รางวัลแถวบนไปถูกไหมครับแบบทำ quest เก็บเลเวลไอ้ตัวนี้ไปเสร็จแล้วถ้าเกิดสมมติเราซื้อตัว Glory Pass ที่ว่าเนี่ยก็คือได้รางวัลแถวล่างด้วยก็สำหรับตัวนี้ถือว่าให้ของค่อนข้างเยอะครับค่อนข้างคุ้มราคาอยู่ก็น่าจัดเหมือนกันโดยที่ตัวนี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับ วี ไอ พี นะครับก็คือเราสามารถมีได้โดยที่ไม่ต้องเติมเงินเข้าเกมด้วยนะครับสมมุติเรามาดูตรงนี้ซื้อ Glory Pass มันจะมีสองแบบใช่ไหมครับซึ่งซึ่งทั้งสองแบบเนี่ยมันจะต่างกันนิดนึงครับอันนี้ก็คือซื้อมาแล้วก็ได้ไอตัว Glory Pass ที่ว่าแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นได้เหมือนกันแต่ว่าได้เลเวลยี่สิบห้ามาด้วยก็คือเหมือนแบบได้เวลไวขึ้นซึ่งทั้งสองตัวนี้มันจะเป็นเนี่ยครับใช้ตัวเพชรฟ้าทั้งคู่เลยนะครับอย่างตอน วี ไอ พี เนี่ยเป็นใช้เงินซื้อถูกไหมมันจะเขียนเป็นหน่วยบาทเลยอันนี้ถ้าเกิดสมมติเรามีเพชรฟ้าเนี่ยเราซื้อได้แบบไม่ต้องเติมเงินครับแล้วก็เพชรฟ้าในเกมนี้เนี่ยก็ตามที่เราอาจจะรู้กันอยู่แล้วว่ามันสามารถซื้อด้วยเพชรปีกในเกมได้นะเนี่ยมาตลาดกลางเนี่ยครับแล้วก็มีไอตัว diamond ให้ซื้อด้วยเพชรปีกนะครับ อืมก็จะเป็นประมาณนี้เสร็จแล้วมันจะมีอีกนิดนึงที่มีคนถามเข้ามาบ่อยว่าไอตัว Kingdom Pass เนี่ยซื้อถึงเลเวลเท่าไหร่ดี ก็จริงๆถ้าเกิดเป็นทั่วไปนะครับแบบเราเล่นแบบเป็นสายชิลๆทำ quest เรื่อยๆแบบเป็นสายชิลแต่ว่า active เนี้ยซื้อแบบไม่มีเลเวลแปะมาก็ได้ครับแล้วเราขยันทำ quest เนี่ยมันก็เก็บเลเวลได้แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติเราจะแบบรีบหน่อยจะเอาโอดินมาฟาร์มช่วงแรกอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบซื้อแบบมีแถมเลเวลยี่สิบห้ามา แล้วก็อาจจะซื้อแบบเลเวลเพิ่มด้วยอย่างนี้ก็ได้ครับ อย่างของเจถ้าเกิดสมมติเซิร์ฟเปิดตอน โอ บี ที ใช่ไหมเปิดมาเจน่าจะกดไปสักเลเวลราวๆหกสิบห้าไม่ก็เจ็ดสิบไม่ก็เจ็ดสิบห้าอย่างเงี้ยครับราวๆนี้ก็คือแบบว่าจะได้รีบเอาไอ้ตัวโอดินมาฟาร์มก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็เหลือที่ไว้นิดนึงเผื่อสำหรับแบบเราไล่เคลียร์ quest พวกเนี้ยแล้วเลเวลมันจะได้แบบคล้ายๆกับเต็มเองอะไรเงี้ยจะได้ไม่เสียของไอ้ตัว อี เอ็กซ์ พี ด้วยคือมันแบบถ้าเกิดสมมติเราจะมาถึงกดแปดสิบเลยก็ได้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดอย่างนั้นคือเวลาเราทำ quest อะไรพวกเนี้ยคือ quest พวกนี้ปกติเราก็ทำกันอยู่แล้วแหละก็คือมันจะแบบคล้ายๆกับเสีย อี เอ็กซ์ พี ฟรีอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆไอ้ตัวเลเวลอันเนี้ยครับที่เราซื้ออ่ะมันใจนี่ด้วยนะครับมันจะแบบว่ามี custom ได้ด้วยคือแบบเลือกซื้อแค่แบบทีละเวลสองเวลอะไรอย่างงี้ก็ได้ก็คือแบบสมมติเราก็อาจจะแบบถ้าเกิดแบบใครไม่ซื้อเลเวลนะครับก็คือเล่นไปจนเต็มที่จนถึงแบบ pass ใกล้หมดอายุละสมมติเราจบที่เลเวลแบบเจ็ดสิบแปดอะไรเงี้ย quest หมดแล้วเท่าที่เราทำไหวอะไรเงี้ยเหลืออีกสองเวลเงี้ยเราก็อาจจะแบบใช้ซื้อเลเวลมาโปะให้มันเต็มก็ได้ก็คือแบบว่าอาจจะยังไม่ต้องซื้อเวลก็ได้ถ้าเกิดใครไม่รีบเล่นให้เต็มที่ก่อนได้เลเวลถึงขนาดไหนแล้วพอจะสิ้นเดือนจะหมดอายุไอตัว pass เนี่ยขาดเท่าไหร่ค่อยมาซื้อเติมแบบนี้ก็ได้ครับ ถัดมานะครับก็จะเริ่มเป็นส่วนที่เราเสียเงินเยอะแล้วครับนั่นก็คือเราจะทำการเอาไอตัวเพชรฟ้าหรือว่าเพชรเติมเงินของเราเนี่ยไปแลกเป็นไอตัวเพชรปีกหรือว่าเพชรแดงนะครับก็สำหรับเวอร์ชันนี้เนี่ยไอตัวเพชรแดงเนี่ยครับถือว่าสำคัญมากทรัพยากรในการอัปเกรดตัวละครของเรานะครับประมาณเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยสามารถซื้อได้ด้วยตัวเพชรแดงตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดสมมติเราแลกตรงๆเลยนะครับแบบกดเครื่องหมายบวกตรงนี้เนี่ย rate มันก็จะอยู่ที่หนึ่งต่อสิบครับก็คือหนึ่งไอตัวเพชรฟ้านะครับได้สิบเพชรปีกแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเราตั้งขายในตลาดกลางนะครับมันก็จะได้ราคาดีกว่าขึ้นมาครับคือมันจะเป็นเนี่ยครับอย่างตอนนี้ที่เขาขายอยู่อันนี้มันจะเป็นราคาต่อสิบ diamond นะครับก็คือเหมือนแบบชิ้นหนึ่งได้ สิบเอ็ดจุดห้า ใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของภาษีด้วยนะครับเวลาเราขายภาษีในการขายตัวเพชรฟ้าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับไม่ใช่ประมาณก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละซึ่งอันนี้จะไปดีดเครื่องคิดเลขมาให้แล้วครับถ้าเกิดสมมุติเราจะขายตัวเพชรฟ้านะครับเป็นในตัวเพชรแดงเนี่ยต้องเป็นที่ราคาตั้งแต่หนึ่งร้อยสิบสามขึ้นไปครับคือหนึ่งร้อยสิบสามหรือว่ามากกว่าหนึ่งร้อยสิบสามเพราะว่าถ้าเกิดสมมติที่หนึ่งร้อยสิบสองนะครับหักภาษีไปเนี่ยมันจะแทบเท่าๆกับการที่เรากดเครื่องหมายบวกตรงนี้เลยก็คือแบบจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเงี้ยครับหมายถึงว่าถ้าเกิดไปตั้งหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยมันจะเสียเวลาใช่ไหมแล้วได้ rate ไม่แทบแทบไม่ต่างจากเดิมอะไรเงี้ยก็คือเอาเป็นหนึ่งร้อยสิบสามขึ้นไปละกันอย่างนี้เขาขายอยู่หนึ่งร้อยสิบห้าใช่ไหมครับก็ถือว่าโอเคครับยังได้กำไรอาจจะเสียเวลาหน่อยแต่ว่าได้กำไรกว่าการที่เราไปกดเครื่องหมายบวกตรงนี้ตรงๆเสร็จแล้วนะครับพอเราได้ตัวเพชรแดงมาเยอะๆใช่ไหมครับทีนี้ก็เริ่มช้อปปิ้งแล้วครับ เราต้องเลื่อนมาด้านล่างนะไอตัวที่มันเป็นสีส้มตรงนี้เนี่ยคือจะเป็นใช้เพชรฟ้าซื้อนะแต่ว่าหลักๆตอนแรกๆหรือว่าไม่ใช่ตอนแรกๆสิก็คือ ต่อไปยาวๆเลยพวกอุปกรณ์อัปเกรดเงี้ยเราจะมาซื้อด้านล่างกัน อ่าก็จะมีถ้าอย่างไอตัวพวกอุปกรณ์สวมใส่ตัวการ์ดอันนี้เจให้พาไปดูแล้วกันนะก็คือซื้อจากตัวนี้เหมือนกันแต่ว่าแต่ละอาชีพแต่ละสายเนี่ยใช้ไม่เหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าทีนี้พวกไอเทมอัปเกรดตัวละครนะครับอันนี้ใช้เหมือนกันหมดเลยเรามาที่ตรงนี้ก่อนเลยก็ได้พัฒนาอุปกรณ์อันนี้จะแทบเป็นอะไรที่เราใช้ทั้งหน้าเลยอ่ะเออที่แบบว่าตอนเซิร์ฟเปิดมาแล้วเรารีบ pre-order แล้วมาอัพตัวละครอะไรเงี้ยก็คือพวกนี้แหละครับที่แบบใช้เยอะๆมันจะมีแบบเช่นเนี่ยครับสามตัวนี้ก็คือจะเป็นหินไอตัว Strengthening หรือว่าตัวอัปเกรดตัวละครใช่ไหมครับที่แบบเป็นการการทำของแบบเวอร์ชันที่ง่ายที่สุดอะคือแบบว่าเอาหินไปแล้วก็ตีแล้วก็ไม่มีของแตกไม่มีของลดขั้นอะไรเงี้ยค่อยๆเก็บระดับไปเรื่อยๆอ่ะก็จะเป็นสามตัวนี้ใช่ไหม ส่วนสามตัวนี้นะครับอันนี้จะเป็นหินสำหรับการออฟแมวครับแต่ว่าเป็นพอนเทล่าอันนี้ถ้าเกิดสมมติใครกะจะออฟแมวเมืองพอนเทล่าก็คือจัดสามตัวนี้ได้ด้วย แล้วก็สามตัวนี้นะครับแน่นอนว่าหินตีบวกใช่ไหมครับอีลูตีบวกพวกเกาะโอริดิคอนตีอาวุธแล้วก็เบเดียมตีพวกประดับ แล้วก็นี่ก็จะเหมือนกันครับเป็นหิน strengthening นะครับเป็นขั้นถัดมาละค่อยๆไล่ตามระดับ strengthening เราขึ้นมา เออคือ strengthening เวอร์ชันนี้มันจะเปลี่ยนเป็นใช้คำว่าอัปเกรดใช่ไหมก็เออก็คือตัวเดียวกับอัปเกรดนะครับเผื่อแบบบางคนไม่ไม่รู้ว่าคือตัวไหนอ่าแล้วก็ตัวหินอันนี้อันนี้มันก็จะเริ่มเป็นออฟแมวเหมือนกันแต่ว่าเป็นออฟแมวเมืองมอลล็อกนะครับไล่มานี่พอนเทล่าอันนี้มอลล็อกใช่ไหมก็จริงๆอันนี้แล้วแต่เลยครับว่าแบบเราใช้ของเมืองไหนอะไรเงี้ยแล้วก็พวกนี้ก็จำเป็นเหมือนกันพวกนี้เป็นพวกหินตีบวกครับโอริอีลูเบเดียมเหมือนกันแต่ว่าเป็นสำหรับขั้นบวกเกินสี่ขึ้นไปอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นพวกกันแตก อันนี้ก็เป็นพวก strengthening ขั้นสามก็คือแทบจะเนี่ยครับแทบจะทั้งหน้าเลยเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบเราเล่นไปเรื่อยๆเราต้องซื้อเรื่อยๆเกือบทั้งหน้าเลยแต่ว่านี้จะเป็นแบบเวอร์ชั่นแพงแต่เร็วนะครับคือถ้าเกิดสมมติเทียบกันถ้าพวกซื้อพวกนี้เลยเนี่ยมันจะดีตรงที่เราจะแบบว่าได้มาแล้วเราไปกดอัปเกรดได้เลยไม่ต้องเสีย stamina ไปขุดแร่ตกปลาแล้วก็ไม่ต้องเสีย stamina มาหลอมด้วยแต่ว่าราคาก็จะค่อนข้างสูงครับถ้าเกิดเราแบบประหยัดลงประหยัดลงมาเนี่ยเราก็อาจจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ครับว่าแบบเอ้ยเราจะขุดแร่ดีไหมหรือจะตกปลาดี เวลาแบบใช้ทำหินอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องใช้ทั้งแร่ทั้งตกปลาถูกไหมถ้าเกิดเราไปตกปลารัวๆเงี้ยเราก็อาจจะประหยัดค่าปลาได้แล้วเราก็ซื้อแร่มาหลอมเป็นในตัวหินตะกี้หรือไม่ก็ถ้าเกิดใครขุดแร่ก็อาจจะขุดแร่รัวๆแล้วก็ไปซื้อปลามาหลอมอะไรเงี้ยครับก็ได้เหมือนกัน หรือไม่ถ้าเกิดใครจะเอาเร็วแบบกวาดตลาดตอนเซิร์ฟเพิ่งเปิดแล้วแบบไม่ค่อยมีคนขายของใช่ไหมก็อาจจะต้องซื้อทั้งสองอย่างเลยครับซื้อทั้งไอตัวแบบสำเร็จรูปด้วยแบบไอตัวเป็นวัตถุดิบมาผสมกันด้วยอะไรเงี้ย อืมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือคือจริงๆไอ้พวกนี้มันเหมือนแบบดูไม่ค่อยเยอะใช่ไหมแต่ว่าจริงๆมันคือมันกินเงินเยอะมากเลยนะ อย่างไอ้เช่นเดี๋ยวนะ เอออันนี้ไม่เกี่ยวสิอย่างเช่นไอ้พวกหินตีบวกเนี้ยก็คืออย่างโอริดิคอนเนี้ยตอนนี้มันราคาประมาณหมื่นหนึ่งใช่ไหมครับหมื่นในตัวเพชรปีกแล้วถ้าอย่างสมมติที่เจตีไม่ติดเนี้ยตีอาวุธทองบวกสามไปสี่เงี้ยมันรอบนึงมันใช้สี่สิบแปด สี่สิบแปดโอริดิคอนนะถ้าเกิดสมมติเอา rate นี้แล้วลองตีเป็นเงินบาทเนี่ยตกประมาณคลิกหนึ่งนี่ สองพัน กว่าบาทเลยนะ สองพันห้าร้อย บาทอะไรเงี้ยเออแล้วนั่นแหละคือแบบว่ามันถึงแบบกินเงินเยอะไงตีบวกแบบคล้ายๆกับสมมุติเราคลิกไปสี่ทีเงี้ยไม่ติดตีบวกสี่ทีไม่ติดเงี้ยก็คือเงินเราหายไปหมื่นบาทแบบไม่ได้อะไรมาแล้วนะครับอืมก็ตรงนี้ค่อนข้างเปลืองอยู่ แล้วก็เดี๋ยวนะมีจะพูดอะไรเพิ่มปะวะ อ๋อแล้วก็จริงๆมันจะมีนี่ด้วยครับที่ไม่ได้พาไปดูใช่ไหมเรื่องของอาวุธเงานะครับก็คือเดี๋ยวตอนอย่างตอนนี้เราเล่น ซี บี ที กันอาจจะยังไม่เห็นเพราะว่าตัวอาวุธเงาหรือโอชาโร่เนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลาระดับหนึ่งในการปลดล็อกออกมาซึ่งมันจะปลดล็อกไม่ทัน ซี บี ที อะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวตอนเปิดจริงเราเล่นไปยาวๆเงี้ยครับไอ้พวกนี้เนี่ยก็ต้องใช้เหมือนกันใช้เพชรแดงมาซื้ออืมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับไอ้ส่วนนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่เราใช้เงินมาลงกับมันเยอะสุดละแลกเพชรฟ้าไปเป็นเพชรแดงเพื่อเอาไปซื้อพวกของอัปเกรดตัวละครต่างๆตีบวกอะไรพวกนี้ครับ ถัดมานะครับก็จะเริ่มเป็นพวกของพรีเมียมขึ้นมาหน่อยครับก็คือจะเป็นของที่ถ้าเกิดเราดูจากตลาดกลางนะครับมันจะมีไอคอนเป็นเนี่ยครับสีส้มๆพวกนี้จะเป็นพวกของที่แบบ drop จากบอส drop จาก mini boss เนี่ยครับแล้วแบบเป็นของ rare เวลาเราซื้อขายกันนะครับในตลาดกลางเนี่ยก็คือจะใช้ตัวเพชรฟ้าหรือว่าเพชรเติมเงินเนี่ยครับประมูลแข่งกัน ซึ่งตรงนี้ก็มีคนถามเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยครับว่าอย่างตัวของเจเนี่ยกะจะซื้อชิ้นไหนผสมของยังไงเล่นสายไหนคำตอบก็คือยังไม่รู้เลยครับเพราะว่าพอของพวกนี้เนี่ยมันใช้การประมูลแข่งกันใช่ไหมครับก็คือแบบไม่รู้เลยว่าเดี๋ยวตอนเปิดจริงเนี่ยราคาแต่ละชิ้นเนี่ยจะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมีคนต้องการมากน้อยแค่ไหน bid แข่งกันประมาณไหนเดี๋ยวของเจน่าจะรอดูก่อนครับแบบว่าชิ้นไหนเนี่ยที่แบบคนไม่ค่อยใช้กันแต่ว่าค่อนข้างโอเคระดับหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วแบบราคาถูกๆเงี้ยครับก็จะหยิบมาใช้ก็อย่างนี้เดี๋ยวเจพาไปดู list ที่เจกดติดตามไว้แล้วกันนะครับก็คือน่าจะใช้จากพวกนี้แหละครับแต่ว่าชิ้นไหนเนี่ยเดี๋ยวตัดสินใจตอนเห็นราคาอีกทีนึง ก็จะมีนี่นะครับก็จะเป็นไอตัวธนูทองใช่ไหมครับสองอันนะครับขั้นแรกขั้นสองประดับไอตัวไววิงที่เป็นแบบว่าเพิ่ม dex นะครับประดับแมงวันเพิ่ม cri ใช่ไหมประดับกบไอ้นี่เพิ่ม cri เหมือนกันแต่ว่าตัวนึงเป็นแบบ cri rate ตัวนึงเป็น cri damage ประดับโกสตีไวนะครับประดับจอกอประดับพวก attack ประดับจอกอเอ้ยเดี๋ยวนะจะจำไม่ได้อันนี้คือรู้สึกจะเป็นจอกอกับ P damage bonus ครับอันนี้มันจะเป็นจอกอกับ attack ก็คือคล้ายๆกันแต่ว่าต่างกันนิดนึงเหมือนกันอืมแล้วก็อย่างไอตัวแหวนอันนี้ก็คือจะเป็น attack แบบสองอันนะครับแบบไอตัว final damage bonus กับไอตัว เขาเรียกอะไรนะ เรียกโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ P attack เปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นพวกนี้ครับ Talisman Attack นะครับ Talisman เพิ่ม crit rate อันนี้ crit rate อันนี้ crit damage แล้วก็อันนี้ Talisman เจาะเกราะใช่ไหม แล้วก็อันนี้ตัว Talisman Final Damage Bonus นะครับ แล้วก็มีพวกของอันนี้คือไม่เกี่ยวนะ พวกนี้ไม่ค่อยสำคัญ อันนี้เจดาวไว้เจอยากแอบอยากใส่อยู่เหมือนกันแบบหมวกออกคิโลหมวกไอตัวบอสเด็กอะไรเงี้ยเท่ดี แต่ว่าจริงๆไม่ได้แบบว่าทำให้ตัวละครเก่งเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดราคามันสูงมากเนี่ยเราก็ข้ามได้ จริงๆอันนี้มันแล้วแต่คนชอบด้วยแหละเนาะ อาจจะแบบไม่ต้องเหมือนกันก็ได้เนาะ แล้วก็อย่างนี้ตัวหน้ากากมิสเตอร์สกีมนะครับ เป็นคล้ายๆกับหมวกบอสเหมือนกัน แล้วก็ชุดวานะครับ อันนี้แปะขึ้นมาให้ดู แต่ว่าจริงๆชุดวาไม่ได้ซื้อด้วยเพชรอย่างนี้นะ ชุดวามันจะเป็นคล้ายๆกับว่าเราเอาไอ้ตัวเพชรปีกเนี่ยไปซื้อเหรียญวามาครับ ห้าร้อยสี่สิบ เหรียญ แล้วก็ไปแลกได้ส่วนหนึ่ง แลกที่ เอ็น พี ซี เงี้ยครับ แล้วก็อย่างพวกการ์ดนะครับ ก็จะเหมือนพวกของสงสัยตะกี้เลยครับ ว่าแบบยังไม่ฟันธงสายละกัน เดี๋ยวรอดูราคาของแต่ละชิ้นก่อน อันนี้ก็เลยแบบว่าติดดาวไว้หลายๆสายเงี้ยครับ ทั้งแบบคีเอย จอเกาะเอย สายธนูธาตุเอย อะไรเงี้ยครับ มันก็จะมีไล่ไปตามเนี้ยครับ จริงๆคือแบบใบไหนก็สามารถประยุกต์ใช้ได้หมดเลยนะ ขอให้แบบว่าราคามันแบบว่าเอื้อมถึงได้อะไรเงี้ย แล้วแบบคล้ายๆกับว่าไม่ได้ขัดกับของชิ้นอื่นที่เราใส่อยู่อะไรเงี้ยครับ อืม จะมีประมาณนี้ครับสำหรับส่วนการ์ด อันนี้ถ้าเกิดเป็นของเจก็คือเน้นการ์ดพวกแบบส่วน damage ก่อนแล้วกันนะครับ พวกการ์ดแบบส่วนป้องกันอะไรเงี้ย เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที สุดท้ายนะครับ แถมนิดนึงก็คือจะเป็นเรื่องของตู้กาชา ก็สำหรับตู้กาชาในเวอร์ชันนี้เนี่ย ถ้าเกิดสมมติเราไม่ได้แบบว่ารีบจริงๆ หรือว่าเงินเยอะจริงๆนะครับ ส่วนตัวเจก็เชียร์ให้อย่าเปิดเลยนะครับ ตัวตู้กาชาเนี่ย เพราะว่าอย่างสมมติตัวที่เราชอบเปิดกันเยอะๆใช่ไหมครับ ก็จะเป็นไอตัวกาชาอุปกรณ์นะครับ ที่แบบได้ของฟ้าใช่ไหมเนี่ยครับ เป็นของฟ้าไล่มาตามเลเวลนะครับ ที่แบบว่าไม่ให้เปิดเพราะว่ามันจะได้ของที่เราต้องการได้ค่อนข้างยากมากเลยครับ สมมุติอย่างเราเล่นนักธนูใช่ไหมครับ สมมุติเล่นสายนักธนูตีไวเงี้ย เราก็อยากได้ธนูฟ้า attack speed งี้ใช่ไหมครับ แล้วพอเรามาดูของที่มันสุ่มได้ เนี่ยครับ แค่ของที่ไม่ฟ้านะครับ ก็มีในตู้แบบมหาศาลแล้วใช่ไหม เนี่ยเลื่อนลงมา แล้วชิ้นที่เราอยากได้เนี่ยอาจจะมีแค่เจ้าธนูเนี่ย ไม่ใช่ shortbow สิ มีแค่ไอตัวธนูยาวอันเดียวเงี้ย จากของไม่รู้กี่สิบชิ้นเงี้ยครับ ก็คือนั่นแหละคือแบบว่าคล้ายๆกับ item pool มันค่อนข้างกว้างไปนิดนึงอ่ะ เราโอกาสที่จะได้ได้ของที่เราแบบว่าต้องการเนี่ยต่ำมาก เราแบบเอายอมเสียเวลาหน่อยไป craft เอาอะไรเงี้ยครับ ประหยัดกว่าเยอะแล้วก็ได้ชัวร์ด้วย โอเค ก็คิดว่าน่าจะมีแค่เท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ ก็ยังไงถ้าเกิดใครอยากให้ทำคลิปเรื่องไหนเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ สุดท้ายนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดถูกใจยังไง ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม
วิ่งไปยังพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่ปูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.